Hatchback 5 ประตู ยอดนิยมพร้อมไมล์เพียง 52,000 กิโลเท่านั้น สวยและน่าใช้มากแค่ไหนตามไปชมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนเพจมงคลคาร์เซ็นเตอร์ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้ก็มาพบกับแม่มดมาแล้วจ้านะคะ วันนี้เราจะมาพบกับ Hatchback 5 ประตูรุ่นยอดนิยมนะสำหรับ HONDA JAZZ นะคะ 1.5 นะคะ SV โมเดลปี 2016 นะคะ คันนี้เลยเป็นตัวท็อปสุดเลยนะคะ กับไมล์น้อยมากๆเลยเดี๋ยวเราตามไปชมกันนะคะว่าสวยงามและน่าใช้มากแค่ไหนสำหรับ HONDA JAZZ คันนี้เป็นสีขาวมุกนะคะ เป็นสียอดนิยมเลยมาพร้อมนะ ไฟตัดหมอกให้ด้วยนะคะ กระจังหน้านะ ตัวนี้กระจังหน้าเขาจะเป็นตัวนี้จะเป็นปีเป็นคศ 15.16 นะน้องมิตรคันนี้นะ ตัวนี้ก็จะเป็นเหมือน piano black นั่นแหละที่ตกแต่งด้านหน้านะคะสำหรับคันนี้เป็นตัวท็อปสุดเลยเป็นตัว SV นะคะ ตัวนี้มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างให้ด้วยนะคะ มาพร้อมแม็กนะคะแม็กของเขาจากโรงงานเลยนะคะ ตัวนี้นะเป็นตัวท็อปนะคะ เป็นแม็กขอบ 16 นะคะ ตัวนี้ 185 55 R16 นะคะสำหรับคันนี้นะ มาเดี๋ยวเรามาชมภายในกันนะคะสำหรับ HONDA JAZZ นะคะ 1.5 SV นะ ตัวนี้พวงมาลัยจะเป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ ก็คือจะมีปุ่ม Cruise Control ให้ด้วยนะคะ ปุ่มควบคุมเครื่องเสียงให้ด้วยนะสำหรับเบาะนะยังคงเป็นเบาะผ้าอยู่นะคะ จะเป็นลายแบบขีดๆตารางแบบนี้นะ ภายในนะคะบอกได้เลยว่าใหม่มากๆนะคะสำหรับไมล์เพียง 52,000 เท่านั้นกุญแจนะ จะเป็นกุญแจแบบนี้กุญแจ Immobilizer เดี๋ยวเรามาชมภายในกันน้องวิซูมเข้ามาที่ข้างในนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นแบบ กดสตาร์ทนะคะ คันนี้เพราะว่าเป็นตัวท็อปสุดเลยเป็นตัว SV นะคะซูมมาที่ไมล์กันนิดนึงนะน้องบิ๊กไมล์อยู่ที่ 52,295 กิโลนะคะ 52,295 กิโลนะ รถโมเดลปี 15 นะคะ แต่ว่าจดคศ16 นะคะ ตัวนี้นะเป็นตัวท็อปเลยนะ บอกได้เลยว่าฟังก์ชันเขามีให้มากมายเลยทีเดียวนะสำหรับ HONDA Jazz นะเดี๋ยวสตาร์ทเสียงเครื่องยนต์ให้ฟัง น้องบิ๊ดดูเข้าเกียร์นะ ตัวนี้จอจะเป็นระบบสัมผัสนะ ระบบสัมผัสเล็กๆนะคะเบาๆนะคะ เปลี่ยนแหล่งที่มาก็คือปุ่ม Home นะคะ ตัวนี้เราก็จะสามารถหาข้อมูลว่าเราต้องการตั้งที่ไหนจะมีบลูทูธนะคะ ก็คือมีกล้องนะมีกล้องให้ด้วยนะ แล้วก็ถอยหลัง ก็จะมีกล้องมองหลังให้ด้วยนะคะ เรียบร้อยตัวนี้เป็นตัวท็อปสุดเลย ที่เสียบ USB นะ มีครบนะคะ เสียบไฟ ที่เสียบ USB เสียบไฟ 12 โวลต์นะคะ ตัวนี้มีให้ครบเลยนะคะสำหรับ HONDA JAZZ นะคะ 1.5 SV นะ โมเดลปี 2015.16 นะคะสำหรับคันนี้นะคะ เดี๋ยวเรา สตาร์ทไปเลยก็ได้เดี๋ยวจะพาไปชม ห้องเครื่องด้านหน้ากันนะคะ ดูรวมๆก่อนดูห้องผู้โดยสารตอนหลังนะคะ สำหรับคันนี้นะ นี่ก็คือภายในห้องผู้โดยสารนะคะ ด้านข้างแผงประตูนะก็จะเป็นลายเดียวกันนะคะ ลายเดียวกันกับเบาะเลยนะคะสำหรับ HONDA Jazz นะคะ ตัวนี้เป็นตัว Hatchback 5 ประตู เพราะฉะนั้นก็คือถ้าสมมุติว่าเราขับขี่แค่ 2 คน สามารถพับเก็บเบาะด้านหลังได้ แล้วก็ใส่เก็บของได้นะคะเรามาดูข้างหลังกัน เนี่ยก็คือความพิเศษของคำว่า 5 ประตูนะของ Hatchback นะคะ ก็จะพับเบาะไปได้เลยนะคะ ก็คือถ้าเราไม่ได้ใช้งานนะ พับไว้เก็บของได้ทั้ง 2 ด้านเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์กันนิดนึง ตัวนี้มียางกัน เอามีเยอะจังเลย ตัวนี้ก็จะเป็นพวกแม่แรงกับบล็อกนะคะ ส่วนยางมันจะอยู่ ดึงยางไหมน้องวิทย์ ยางจะอยู่ด้านล่างนะคะ เนี่ย ไม่เคยใช้งานเลย <laughs> ดอกเต็มเลยนะคะสำหรับคันนี้ไม่แค่หมื่นเอ้ยไม่แค่50,000อ่ะ52,000ก็คงจะไม่ได้ยังไม่ได้ใช้งานหรอกค่ะ เพราะว่าใช้งานน้อยมากๆเลยสำหรับ HONDA Jazz คันนี้นะคะ นี่คือกล้องมองหลังนะคะ ที่ติดตั้งมานะคะ กับตัวรถเพราะว่าเป็นรุ่นท็อปนะคะ รุ่น SV นะ สปอยเลอร์หลังนะคะ แต่งมาเรียบร้อยสวยงามมากนะคะสำหรับคันนี้ Airbag ก็ให้เป็น Airbag คู่มาเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะบอกได้เลยว่า ราคาพิเศษสุดๆจริงๆนะสำหรับ HONDA Jazz 1.5 SV นะคะโมเดลปี 15.16 ปะเราไปดูห้องเครื่องด้านหน้ากัน น้องบีสำหรับ HONDA Jazz ใครที่กำลังมองหา Hatchback 5 ประตู รถยอดนิยมรุ่นนี้อยู่บอกได้เลยว่าคันนี้น่าสนใจมากๆ ด้วยความที่ว่าเขาเป็นรุ่นท็อปสุดนะคะ และก็ฟังก์ชันออปชันมีให้มากมาย กับไมล์อีกต่างหากที่มันน้อยมากๆเลยนะคะ การใช้งานที่น้อยมากนะสำหรับห้องเครื่องนะเดี๋ยวเรามาชมห้องเครื่องกันสำหรับ HONDA Jazz คันนี้นะคะ ห้องเครื่องอย่างที่เคยบอกอะ Honda นะเขาทำห้องเครื่องเล็กๆนะคะ กระทัดรัดนะ น่ารักน่ารักนะ ห้องเครื่องเขาจะมีแค่นี้แหละเล็กๆนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นความเดิมนะคะของรถจุดอาร์คทุกอย่างนะเนี่ยจากโรงงานนะ ตัวนี้ไมล์เพียง 52,000 เพราะฉะนั้นบอกได้เลยว่าความใหม่นะของแผงอะไรทุกอย่างเนี่ย คือมันใหม่อ่ะ <laughs> จะให้บอกว่ายังไง ก็คือมันใหม่มากนะคะสำหรับคันนี้ไมล์เพียง 52,000นะกับราคาที่เราเดี๋ยวเรามาฟังราคากัน กับแคมเปญพิเศษนะคะ อย่างที่เราบอกไปนะคะว่ามีให้คุณผู้ชมได้เลือกนะคะสำหรับแคมเปญพิเศษมากมายว่าจะเป็นดอกเบี้ย 0% 12 เดือน ดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.79 หรือเลือกผ่อนยาวๆที่ 84 งวดกันเลยทีเดียวนะคะ ทุกวันนี้นะสำหรับเกษตรกรนะอย่างที่เราเคยบอกไป ใช้เพียงสมุดเล่มเขียวเกษตรกรไม่ต้องลงตรวจพื้นที่นะคะ สามารถอนุมัติได้ภายใน 1 ชั่วโมง พ่อค้าแม่ค้าออนไลน์เหมือนกันนะคะ สามารถอนุมัติได้ภายใน 1 ชั่วโมงเลยนะคะสำหรับแคมเปญพิเศษและแคมเปญดีๆสำหรับเรานะคะ วันนี้นะ HONDA Jazz 1.5 SV โมเดลปี 2015.16 คันนี้นะคะ กับราคาที่ 479,000 บาทนะคะ 479,000 บาท เครดิตดี ฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ไม่เข้าใจในเงื่อนไขของการเช่าซื้อนะคะ สามารถโทรสอบถามมดได้ที่เบอร์ด้านล่างที่ให้ไว้นี้นะคะสำหรับคลิปนี้นะ ขอฝากเจ้า HONDA JAZZ นะคะ 1.5 SV โมเดลปี 15 นะ แต่ว่าจดทะเบียนปี 2016 นะคะสำหรับคันนี้นะ ไว้ด้วยนะคะ กับไมล์เพียง 52,000 กิโลเท่านั้น กับสีขาวมุกสียอดนิยม แล้วก็เป็นรถยอดนิยมตลอดกาลนะคะสำหรับค่ายนี้นะ HONDA JAZZ นะคะสำหรับคลิปนี้ขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ